สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ วันนี้จะขอพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่าน มาดูเหรียญ10 บาท ปีพ.ศ.นี้แล้วครับท่าน ว่าจะเป็นยังไงมั่งครับ ว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเหรียญ10 บาท ปีพ.ศ.นี้ครับนี่นะครับ ลักษณะของเหรียญเขาเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับคือปืนขึ้นอยู่ด้านนอกหรือว่า สีเงินนั่นแหละครับท่านดูสิครับเนี่ย ส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยแต่สีทองจะกลายเป็นสีดำปีแล้วครับท่านเพราะอะไรรู้ไหมครับยังไม่ทำกลางทำความสะอาดได้เลยนะครับดูสิครับ ดำปีเห็นชัดเจนเลยครับท่านจะทำไงได้ล่ะครับทำงานไปด้วยมันก็เลยไม่ค่อยที่จะมีเวลาเลย ที่จะทำการล้างเหรียญนี้เลยนะครับท่านดูสิครับ สวยงามกันนะครับ แบบนี้ครับ กว่าจะหาเจอได้นี่โอ้โหบอกตรงเลยว่าไม่ธรรมดาครับท่านยิ่งทุกวันนี้นี่กองกษาปณ์ออกมาแลกเหรียญอยู่ทุกวันทุกวันครับท่าน มันก็เลยลำบากที่หาแล้วครับส่วนมาก คนที่มีเหรียญเยอะๆเนี่ยคือว่าเหรียญเก่าๆเนี่ยก็จะเอาไปแลกที่กับกองกษาปณ์ที่เอารถออกมาหาแลกนะครับท่านมีอยู่ว่าง2 เดือนก่อนครับผมเจออยู่ที่แถวเยาวราชบ้าง แล้วก็ล่าสุดผมเจอที่แถวตลาดพลูครับที่เอาไปแลกครับ ที่กองกษาปณ์เอาออกมาแลกเอาเหรียญใหม่ๆมาแลกเหรียญเก่าๆครับที่จะเก็บไปเข้าคลังแล้วก็จะไปทำลาย ก่อนที่จะทำเหรียญรอ10หรือเหรียญใหม่ออกมานะครับท่านสำหรับเหรียญรอเก้านี่ทุกวันนี้หายากมากเลยนะครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่9ครับท่าน นี่ครับ บรมรูปพระองค์ท่านก็โอเคนะครับนี่สวยงามมากนะครับท่านนี่ครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ด้านหลังลงมาอย่างนี้ครับแล้วก็มาด้านล่างนี้ครับ มาดูกรอบเฟืองกันดีกว่าครับว่าเป็นไงบ้างครับโอ้โหกรอบเฟืองกับดูใกล้ไปเลยดีกว่าครับนี่ครับกรอบเฟืองเหรียญนี้รู้สึกว่าจะโอเคอยู่นะครับเนี่ยสวยงามมากเลยครับไม่มีรอยบุบรอยบี้อะไรมากมายครับ แต่ก็มีเหมือนกันครับเหรียญที่ผ่านการใช้แล้วเหรียญแรงไม่มีคงเป็นไปไม่ได้หรอกครับท่านมีแน่นอนครับคุณครับ ขอบเฟืองสลับเรียบนะครับเนี่ยครับ ก็มีแทบทุกเหรียญนะครับแต่เป็นแบบนี้ครับ กลับมาดูด้านหลังครับพี่กลับมาดูด้านหลังนะครับว่าเป็นยังไงมั่งครับเห็นไหมครับที่เป็นแบบนี้ที่ยังไม่ ได้ทำการล้างนะครับท่านก็เลยเห็นสิ่งสกปรกเปื้อนเต็มไปหมดเลยครับท่าน ประเทศไทยครับ อักษรเบรล3ตัวที่ขึ้นอยู่ตัวที่4หาออกมาที่1นะครับท่าน สำหรับอักษรเบรลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านพ.ศ. 2537ครับท่าน สำหรับปีพ.ศ.นี้ไม่ได้ติดอยู่1ใน10อันดับที่หายากนะครับท่านดูท่าทางจะผลิตเยอะนะครับเนี่ย ส่วนตรงกลางนี้คือวัดอรุณราชวรารามครับวัดอรุณนะครับเนี่ยต่ำลงมาอีกนิดนี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาครับ และล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2537เนี่ยจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยรอดูแป๊บนึงครับ ดูคู่มือก่อนครับ จำนวนการผลิตก็อยู่ที่ 150,598,831 เหรียญนะครับท่านโอ้โหเยอะมากเลยครับท่าน150 ล้านเศษๆเลยครับท่าน ในระดับยูนซีนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ100 บาทพอดีพอดีครับท่านขยับขึ้นมาจาก80 บาท เป็น100 บาทพอดีพอดีนะครับท่านตอนนี้นะครับราคาสูงทีเดียวนะครับเนี่ยส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เลยครับตกอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ขยับขึ้นมาจาก15 บาท ถึง20 บาท เป็น20 บาทถึง25 บาทไปแล้วนะครับ